ไม่ได้บูดนะ แป้งมันคายมันคายตัวนะครับ มันคายฟองอากาศออกมา ซึ่งมันอิ่มตัวแล้วส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะครับ มันก็เลยคายฟองอากาศออกมา มันทำให้เห็นเป็นฟองๆเม็ดๆอยู่บนแป้ง แค่ใช้ทัพพีมาคนๆๆแค่นั้นก็ทำขนมได้เลย โอ้ยแป้งสูตรไหนสูตรคู่บ่นี่มันคือมันคือบูดปฏิวะ ข่อยกะสิเมื่อยนะมูเจ้าอยู่ มันบ่ได้บูด เขาเรียกว่าแป้งพร้อมทำขนม นะขอบคุณสำหรับใจส้มนะครับ คุณยายขนมเปี๊ยะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับโอ้ยนั่นมาแต่โดนๆห้องก็มีผู้เดียวให้ใจสมผู้อื่นบ่ให้จักเม็ด ผู้แบ่งปันสูตรให้ใจสมกับบ่ให้คู่เนาะแต่มันใจดำคนละดวงกับบ่ให้